สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันอาทิตย์ที่ 27 กันยายน 2558 ครับ ผมยืนอยู่ที่โรงแรม Lalamukha นะครับ เขาใหญ่ครับ อยากจะให้เห็นวิว ที่อยู่ในเบื้องหน้าของผมนี่ครับ สวยงามจริงๆนะครับ แต่ วิวที่อยู่เบื้องหน้าเนี่ย นี่ครับ ขอให้ชมตรงนี้เลย นี่คือที่รับประทานอาหารเช้าครับ หรือรับประทานอาหารเย็นนะครับ จะได้มุมตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็เห็นวิว มองไปข้างหน้าตรงนี้ครับ แล้วด้านซ้ายทางนี้ Lalamukha เป็น โรงแรม สไตล์แอฟริกาใต้นะครับ ที่พักเป็นเต็นท์สะดวกสบาย สวัสดีครับพี่ปิ๋วครับ
ค่ะตื่นเช้า
ครับผมแล้วเรามาดู ตัวอาหารเช้าที่เขาได้ทำการเสิร์ฟนะครับ ดู อุปกรณ์จานช้อนครับ เช้านี้ก็มี มัน ถั่วนี่เป็นสไตล์แบบ เม็กซิกันแบบอเมริกันนะครับ แล้วก็มาดูแบบไทยๆข้าวต้มของเรา แล้วก็มีสลัดครับ ผลไม้ ถั่วซอง ขนมปังปาท่องโก๋ โยเกิร์ตนะครับ แล้วก็ ชากาแฟ นี่ฮะแล้วก็พอตักเสร็จ